พี่ฝนมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วโอ้ยมามา
ปั๊บ นี่
โอ้ยโอ้ยพี่เอกโดนใครปิวปิว
ปั๊บน้อยโอ้โห
โอ้มาแล้ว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 ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยนี่นี่ปิวโอ้ยโอ้โหพี่ฝนอย่า
โอ้ยพี่ฝนเดี้ยงเลยอ่ะ ปั๊บนี่
And it went like this, say, oops, I got nine nine problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับตอนนี้มาอยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะ สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
Slap Battle เปาะแปะเปาะแปะ
เกมจะสนุกขนาดไหน ไปเล่นกันเลยจ้าวู้ฮู้
แล้วมันต้องไปตรงไหนนี่
นี่นี่มานี่มานี่มานี่เร็ว
ไหนอ่ะอันขาวๆเนี่ยเหรอ
เพียกมานี่มานี่มานี่เอออันขาวๆเนี่ยมาแล้วพี่ฝนมาแล้วพี่ฝนมาแล้ว
อ๋อขาวๆมาแล้วมาแล้วโอ้ยมามา
ปั๊บ นี่
โอ้ยโอ้ยพี่เอกโดนใครปิวปิว
ปั๊บน้อยโอ้โห
โอ้มาแล้ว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 ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยนี่นี่ปิวโอ้ยโอ้โหพี่ฝนอย่า
โอ้ยพี่ฝนเดี้ยงเลยอ่ะ ปั๊บนี่
ตายเลย
ปั๊บนี่
ทอ
ปั๊บนี่
โอ้พี่ฝนน่ะ
ปั๊บนี่ ปั๊บนี่
อะไร ตาย ตายเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ตกตกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มานี่เราเรียกเรามานี่เราอันนี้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 เนี่ยอันนี้แหละอันนี้แหละ
อยู่ไหนเนี่ย อันนี้เหรออันสีขาวเนี่ยเหรอ
เออเดี๋ยว
ไหนมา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 
อยู่ไหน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 
อย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ปั๊บ ปั๊บนี่
อย่าเข้ามา
ปั๊บ
อย่า
ไป
อย่าติ๊กติ๊กติ๊ก
ปั๊บไป
จะหนีไปไหนแล้วโอ้ยโอ้ยปิวปิวปิวต้องรีบลุกต้องรีบลุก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 ปิวไปซะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออไปโอ้ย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 หล่นนะ
เฮ้ยอะไรแดงๆอะไรแดงๆอย่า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 เข้ามาเอ้ยโหโดนใครตีโดนใครตี
เอาใหม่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 ฮึบ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ฮึบเอาใหม่ไอ้เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย นี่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 โอ้ยโอ้
โอ้
ย
ยเอ้ยโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่
ดูดิ วิกเวิร์กหลุดเลย
ต้องเข้าไปใหม่ มา
มา
ปั๊บ เอ้ยโอ้โห
มามามา
รีบลุกรีบลุกรีบลุก
มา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  มาเกมนี้เราจะพูดมากไม่ได้เราต้องตีอย่างเดียว
รีบลุกก่อน ปึ๊บ ปั๊บ พัว
โอ้พอมันนอนลงไปแล้ว
เราฟาดอย่างเดียว
ลำบากเลยเฮ้ยโอ้ยเพื่อนติดต้นไม้เลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าโอ้
ปึ๊บ ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดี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 อ้า
นี่พี่ฝน
เอ้ยโอ้ยโอ้ยตกตกโอ้ยตกอ่ะโหตายเลยอ่ะดูดิหัวหลุดตัวหลุดเลยอ่ะพี่เอก
โอ้ย โอ้โห โอเค สีขาวใช่ไหมสีขาวนะ
สีขาวสีขาวล้างมือล้างมือต้องล้างมือต้องแก้มือนี่ต้องแก้มือ
เออ พี่เอกอยากจะบอกว่าเป็นเกมแบบขายเครียดดิโอ
ต้องแก้มือ ต้องแก้มือแก้มือ
ฮะ เครียดเครียดมานี่เลยเข้าเกมนี้เลย
ปั๊บนี่ ปั๊บ
ตบเลยตบ
ปั๊บ เฮ้ยอยู่ไหน
ตบตบตบ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ ไม่ต้องคิดอะไรกันมากครับตอนนี้ศึกแห่งการใช้ไม้ตีกัน
เดี๋ยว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  โอ้ ย
โอ้ย
เดี๋ยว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  ปั๊บนี่พี่เอกอยู่ไหนเนี่ยพี่เอกอยู่ไหน
อย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานี่ปิวไปซะปิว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 
ปั๊บ อย่างนี้ต้องปิว
อย่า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 
ปั๊บนี่อย่างนี้ต้องปิวอย่างนี้ต้องปิวปั๊บนี่นี่
โอ้ยโดนลุมแล้วโอ้ยเพียงโดน
ต้องรีบลุกต้องรีบลุก
เพียงโดนลุมแล้วเพียงโดนลุมโอ้
ปั๊บ เอ้ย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 หนีก่อน
ฮะ คือไร้สาระดีมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ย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 
<laughs> ปิ้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ได้ใส่ของ
เฮ้ยปั๊บนี่
ยังยังแน่ <laughs> โอ้ยยังมีการตีกลับมาด้วย นี่
โห
นี่โอ้ยโอ้โดนเขี่ยลอย
กระเด็นเลยอ่ะ โหไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราต้องซื้อบ้างละเรามีตังอะไรตรงไหนบ้างไหมเนี่ย
ซื้ออะไรอ่ะ
อันนี้ศูนย์หรอ
เพื่อน
อันนี้สี่สิบห้าป้าบโหเราเพิ่งได้แค่ยี่สิบเอ็ดป้าบ
อะไรคือสี่สิบห้าป่ะ อ๋อตีอ๋อเวลาเราตีเราจะโอ้ยเกือบตกเนี่ยหูหูหูลุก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 นี่นี
เออ พอเราจะตีปุ๊บเราได้ป้าบทีหนึ่ง ปั๊บนี่
่
ปั๊บนี่นี่นี่
นี่ นี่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 ตีปั๊บ
นี่ ปั๊บนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่คนนี้คนนี้คนนี้
แล้วพี่เอกได้เท่าไหร่เนี่ยพี่เอกได้สามสิบเอ็ด
ปั๊บนี่ปั๊บปั๊บ่ปั๊บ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 
นี โอ้โหโอ้โหปิวปิวปิว ปิวปิวโอ้ย
ไม่ยอมไม่ยอมเอ้ยเอ้ย
โอ้ยพี่เอกโดนเคลียร์ใหญ่เลยนี
ไม่ยอมไม่ยอม่
ดีดีนี่
รีบลุกลุกรีบลุกรีบลุก
ตีตีถึงป้าบหนึ่งป้าบหนึ่งป้าบเอาไปโดน
รีบลุกรีบไปรีบลุกรีบไป ปั๊บ โอ้ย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 โอ้โห
ช่วยด้วยพี่เอกโดนช้อน
หล่นหน้า
โอ้
โอ้ยหล่นหน้า
โห
อุตส่าห์แบบจะรีบลุกรีบไปเอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้แล้ว
เอ้า พี่เอกโดนช้อนพี่เอกโดนช้อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างนี้ไม่ได้แล้วเข้าใหม่เข้าใหม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั๊บโอ้ยโอ้โหโดน
อันนี้คือสี่สิบห้าเหรอ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าโอ้โหกิ้งกิ้งกระเด็นกระเด็น
มาแล้วจ้าโอ้โห โอ้โหปิวปิวปิว
อะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ยโมโหพี่ฝนอะไรกันนักหนา
นี่ น้องไม้น้องไม้โอ
มาเอ้ย้เฮ้ย
ยโอ้โห ล่นเลย
ไอ้จอดลวง
ก็จอดปิว
พี่ฝนโกรธแค้นอะไรกันมากมายเนี่ยดูสิตบเอาตบเอา
ป้าบ ป้าบป้าบโอ
ปั๊บ โอ้ยหล่นอีกแล้วอ่ะโอ้โหพี่เอก
้ โอ้ยเพื่อนก็มาลุม
โอ้ทำไมพวกเราหล่นกันง่ายขนาดนี้เนี่ย
ฮะ โอ้ลอยลอยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สงสัยเพื่อนเราจะโกรธเรามากแน่เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้โหพี่เอกกระเด็น
โกรธเรามากแน่เลยใช่ไหม
สามสี่ทีติดติดกัน
อืมอืม
เดี๋ยวจะได้สี่สิบห้าแล้วเดี๋ยวจะได้สี่สิบห้าป้าบแล้ว
ปั๊บนี่อืม สี่สิบห้าเหรอพี่ฝนเพิ่งยี่สิบแปดทำไมทุกคนเก่งกันขนาดนี้เนี่ย
สี่สิบห้า พี่เอกตีได้สามสิบเก้าป้าบแล้ว
โอ้ จริงเหรอ
นี่สี่สิบป้าบ
โอ้ยทำไมเร็วจังเลยอะทำยังไงทำไมถึงได้ป้าบเร็วจังเลยอะ
ฮะ ก็ไล่ตีคนที่เขาไล่ตี <laughs> อุ้ย โอ้ ตกเลย ตัวแตก
เอ้ยเอ้ยอุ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 ้ยรีบลุกรีบลุก
เฮ้ยอีกสามป้าบอีกสามป้าบอีกสามอีกสามป้าบ
รีบลุก ปั๊บ
อีกสามป้าบ
ปั๊บ
สี่สิบสามแล้วสี่สิบสามแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปั๊บนี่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 
อุ้ย โดนใครเนี่ย
นี่นี่นี่
โอ้ปิวอย่างเดียวเลยอ่ะ
ปั๊บ ปั๊บเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกระเด็นโอ้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเกือบตกเกือบตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด็น
นี่ป้าบ ป้าบป้าบโอ้ล่วงโอ้ยสี่สิบห้าพอดีเลย
อุ้ยพี่ฝนได้แค่ยี่สามสิบเอ็ดเองอะเฮ้ยสามสิบสองแล้วสามสามแล้ว
เอาเอาเอาสี่สิบห้าป้าบแล้ว
ปั๊บนี่อุ้ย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 สามสี่โหสามสี่ปั๊บปั๊บนี่
ซื้อไงเนี่ยซื้อไงเนี่ย
หล่อนนะ
ซื้อยังไงอ่ะ
โอ้หล่อนนะ
นี่พี่เอกจิ้มมันจนไม่ได้แล้วอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะได้แล้วเหรอโอ้พี่เอกได้แล้วเหรอไวจัง
มันยังเท่าเดิมอยู่เลยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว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 เปลี่ยนมา
ไม่ได้อ่ะพี่ฝนอ่ะ
ปึ๊บ ปั๊บอือหือหล่นนะหล่นนะหล่นโอ้โหพี่เอก
ไม่ได้อ่ะพี่เอกเข้าไปแล้วไม่ได้หรือต้องมีมากกว่าสี่สิบห้าไม่รู้
เฮ้ย พี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนคิดว่านะจะเข้าอันนี้บ้างอ่ะสีแดงอ่ะ
ป้าบ ป้าบ สี่สิบหกอุ้ยสีแดงสีแดง
พี่เอกพี่ฝนเข้าอันสีแดงมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปขอเก็บป้าบก่อนเก็บป้าบ
เดี๋ยวตามมาใช่ไหม เฮ้ยมีเพื่อนอ่ะเอ้ยมีเพื่อนข้ามฝั่งมาแล้วเพื่อนข้ามฝั่งมาแล้วมา shake hand เหรอ shake hand <laughs> เฮ้ยเพื่อนมาทานอสอ่ะพี่เอก
โอ้ยจะตายแล้วเพื่อนเป็นทานอสเลยโอ
เฮ้ยพี่เอก โอ้
้ได้ห้าสิบเอ็ดป้าบเลย
พี่เอกเพื่อนไปทานอสกัน
ไหนเป็นทานอส
ดูดิเนี่ยดูดิปั๊บเพื่อนไปทานอสอ่ะดูดิอุ้ยอุ้ย
ถุงมือถุงมือเขาดีกว่าแฮะ
โอ้ถุงมือเขาแบบอย่างเท่อะปั๊บนี
เฮ้ยพี่เอกซื้อ่ไม่ได้อ่ะ
นี่เฮ้ยเหมือนกับว่าตรงนี้มันจะกว้างขึ้นนะเดี๋ยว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 โหปั๊บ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 
ทำไมไม่ได้อ่ะ
เอ้ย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 ตีตี นี่โอ้ยถุงมือทานอสโอ้โหถุงมือทานอสเฮ้ยหล่น
ไม่ได้อ่ะ
โอ้โหพี่เอกพี่บอลหล่นมาแล้วอ่ะ
พี่ฝนพี่เอกมีห้าสิบเอ็ดแต่เข้าไม่ได้อ่ะลองเข้านี่ดูดิอ๋อได้แล้วสิใช่ไหม
ได้แล้วเหรอ
อ๋อมันได้แล้วมันได้เลยไม่ต้องรอถึงตรงนี้ไง
เออได้แล้วก็เข้ามาแล้วก็ใช้ได้เลยนี่ไงพี่ฝนตีถุงมือทานอสได้แล้ว
นี่ไง นี่ไงพี่เอกมันถุงมือนี่อยู่อะ
ปั๊บเอ้ยโอ้โหพี่เอกใจร้าย
ภาพ แรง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 กว่าแรงกว่า
ใจร้ายอ่ะ
แรงกว่าอุ้ยหูอุตส่าห์กระโดดหลบนี่
เออ ปั๊บนี่
นี่ เฮ้ยทำไมเพื่อนถุงมือถุงมือยาวจังอะ
นี่ นี่ แสดงว่าถุงมือพิเศษแน่นอนเลยอ่ะ
ทำไมเพื่อนถุงมือถุงมือยาวนี่ตบคู่
<laughs> พี่ฝนจอจะเริ่มเวียนหัวแล้วล่ะโดนป้าป้ามาหลายทีแล้วว่ะ
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
ป้าบ
ใช่ไหม
อุตส่าห์ตามมาป้าบ
ปั๊บ
ป้าบ
ตามตามอย่างนี้ปั๊บนี่นี่โดนสวนหน้าเข้าไปเป็นไง
เฮ้ยป้าบไม่ เอ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะอู้
ปุ๊บโอ้ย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 
อู้ยืนไม่ได้ยืนไม่อยู่ยืนไม่ได้แล้วป้าบ
โอ้ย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  อืมปั๊บนี่นี่กระเด็นกระเด็นกระเด็น
ป้าบ นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่ หกสิบเอ็ดแล้วจ้า
กระเด็นเลยนี่ใครใครจะมาตีเราใครตีเรานี่นอนตีด้วยเมื่อกี้
โอ้
เฮ้ยสี่สิบหกแล้วอ่ะ
ทำไมอันนี้เขายาวโอ้โห
นี่นี่นี่
นี่มาสอยพี่เอกโดยเฉพาะเนี่ย
นี่ นี่
ป้าบ
ป๊าบนี่โดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็มไหนไม่โดนโอ้โหติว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 
ถุงมืออะไรกันเนี่ยโอ้ปิวอ่ะโอ้โหแรงมากอ่ะ
ฮึบ เอ้ยอย่า
เอ้ยเอ้ยนี่
เอ้ยโอ้โหพี่เอกใจร้าย
เอ้ยพี่ฝนจะตกแล้วพี่ฝนจะตกแล้ว
เฮ้ยยังยัง
พี่ฝนจะโอ้
ยัง
ย
ตกไปเลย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 ตกไปตกไปนี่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 
ตกเอ้ยพี่ฝนตกไปซะ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันข้ามฝั่งได้ด้วยเหรอ
ป๊าบเอ้ ยเออ ตกจนได้
เฮ้ยข้ามฝั่งได้ด้วย
ตกแล้วว่ะเดี๋ยวขอไปซื้อถุงมือก่อน
<laughs> อุตส่าห์แอบข้ามมาว่าจะล่อเพื่อนเข้ามา
ได้แล้วแน่นอนได้แล้วแน่นอนดิ ได้ป๊าบอันใหม่เอ้ยโอ้โห
หกสิบเก้าเหรออ๋อ
โอ้โห โดนป๊าบเข้าไปเต็มๆเอาใหม่ฮึบฮึบ
นี่นี่
นี่นี่
ร้อยห้าใช่ไหมร้อยห้า
นี่นี่นี่แน่นี่นี่นี่
อย่าไปหาสาระอะไรกับเกมนี้
นี่ นี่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 โดนโดนพี่เอกโดนไปเต็มๆ
เกมนี้ต้องเอาสมองออกก่อนใช่ไหม
หูไหลอะ
โอ้ขอโทษน้องๆด้วยนะครับที่พี่ฝนจะเสียงดังมากนะในคลิปนี้นะเพราะว่า ต้องทำคำเตือนก่อนเปิดคลิปนะ
ปึ๊บนี่นี่ จ้อง จ้องเสื้อเขียวก่อน
ป้าบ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 
ว้าย โอ้ยหล่นโอ้ ยโอ้โหหล่นน่ะ
เดี๋ยวจ้องเสื้อเขียวทำไม
อันนี้ต้องเท่าไหร่หนึ่งร้อยหรอ
ป้าบร้อยห้าป้าบป้าบป้าบอะไรอ่ะ
ไม่ไหวร้อยห้าไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
slap to start คืออะไรอ่ะ
ปับนี่
อ้าวพี่ฝนพี่เอกมานี่ได้ไงอ่ะ
โอ้ ยกระเด็น โอ้ยโอ้โหตก
อันนี้คืออะไรอ่ะ slap to start แล้วพี่เอกก็ลอยมานี่กับน้ำชา อีกเจ็ดวิอ่ะ
ตกไปแล้วอ่ะ
มันคืออะไรไม่รู้พี่ฝน
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพี่ฝนลองดูอันนี้ก่อน
พี่เอกในห้องมืด
โอ้อันนี้เป็นถุงมือแบบ ถุงมืออะไรเนี่ยถุงมือมาจากนรกเหรอ
เฮ้ยนี่แบบอันนี้แบบเหมือนเขาไอ้นี่กันนะ
ดูดิ ฮะ
มันเป็น map แบบเหมือนแข่งอ่ะโอ้โห
เขาทำอะไรเหรอ อ๋อเหมือนแข่งเหรอเข้าไปที่ไหนแล้วอะเป็น battle เหรอ
เออเหมือนแข่งเหมือนแข่ง ไม่รู้มันเป็นแบบ battle อ่ะนี่
ปับนี่น่
นี
ี่ เป็น battle แล้วเหรอเข้าไปที่ไหนเนี่ย
โอ้ เป็น battle กันอยู่สามคนสามคนนี่พี่เอกกำลังตีอยู่
ปับนี่นี่
นี่ โอ้โหแต่ว่าแบบน้ำชาเขาก็ไหวตัวทันนะเขาตีคืน
ไหนเนี่ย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 
นี่นี่
ปับนี่นี่ตกไปแล้ว
นี่นี่นี่ นี่ไปอีกรอบห่นึ่งแล้วก็โดนอีกรอบหนึ่ง
ตัดนี ตัดตัด
นี่โอ้โหไม่มีใครต้กเลยอ่ะ
โอ โอ้พี่ฝนโดนไล่ตามพี่ฝนโดนไล่ตามพี่ฝนโดนปับนี่พี่ฝนโดนไล่ตามกันนี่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 
แล้วพี่เอกจะทำไงพี่เอกมาอยู่ไหนเนี่ย
ปับนี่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 ปับโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโดนอะไรทับเฮ้ยโดนอะไรทับเฉย
เฮ้ยพี่เอกได้ถุงมือไดอะมอนด์แล้วอ่ะ
ปับปับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหทำไมถุงมือเพื่อนยาวขนาดนั้น
นี่โอ้ตอน
โอ้โหกระเด็นกระเด็น
ตอน
ปับ
ตอนนี้น้ำชากับพี่เอกตีกันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
กระเด็นน่ะ
อีกฝั่งหนึ่งถือโอกาสเอ้ยพี่เอกตกอ่ะ
โอ้ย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 
โอ้โหตายเลยอ่ะ
โอ้ยกระเด็น โอ้โหใครได้เจ็ดสิบห้าป้าบเนี่ยอุ้ยมีเพื่อนได้เจ็ดสิบห้าป้าบแล้วอ่ะ
เจ็ดสิบห้าหรอ
มีชื่อขึ้นเลยอ่ะ
ไหนอ่ะมาจากไหนเจ็ดสิบห้าป้าบ
ไม่รู้เหมือนกัน นี่นี่ปาบคู่ปาบคู่นี่
ของพี่เอกได้เก้าสิบเจ็ดแล้วเดี๋ยวจะเอาร้อยหนึ่ง
คู่เลยคู่เลยนี่นี่
เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปด
ปาบ
พับพับพับ
โอ้ นี
โอ้โด่นข้างหลังอ่ะ
มาก่อนมาก่อนมาก่อน ไม่อย่าได้ลุกอย่าได้ลุกพี่
ทำไมทำงี้ทำไมทำงี้ทำไมทำงี้
อย่าได้ไอ้โอ้ยกระเด็น
ทำไมทำงี้ทำไมทำงี้โอ้ยโดนใครเนี่ย
เออใครอ่ะกระเด็นเลยอ่ะ
ร้อยสี่
โอ้ตีทีนึงแบบกระเด็นเลยอ่ะ
เฮ้ย พี่ฝนคือแบบ
นี่
ของพี่เอกกับโดนตีมั่วมากอ่ะ
นี่ นี่นี่นี่โบนัสเหรอ
แล้วทุกคนก็ตีปิวมาติดพี่เอกไง
นี่อ๋ออ๋ออ๋อไอ้เกือบตกเกือบตกรีบลุกเกือบตกรีบลุก
โอ้หล่นเลยอ่ะ พี่เอกได้ร้อยหกแล้ว
ร้อยหกแล้วเหรอทำไมเร็วขนาดนั้น
ร้อยหก ก็ได้ถุงมืออันนี้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
เฮ้ยรู้แล้วมันคืออะไรพี่ฝนดูดิโอ้โห
ทำไมมันเร็วจังอ่ะ อันยาวเหรออันยาวเหรอ เฮ้ยดูดิโหโดนเลยอ่ะ
ขี้โกงด้วย
พี่เอกขี้โกงจัดเลยอ่ะดูดิขี้โกงเหรอ
อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ขี้โกงมากเหรอนี่นี่นี่ขี้โกงดีนะขี้โกง
อย่าเข้ามา โอ้นานๆโดนทีตีได้ต้องห้าหกคนน่ะ
ขี้โกงดีนะนี่
ฟับฟับ่ฟับอืม
นี นี่ ขี้โกงเหรอขี้โกงเหรอ
นี่นี่นี่อันยาว
ขี้โกงเหรอ ขี้โกงอย่าได้ลุกอย่าได้ลุกเอ้ยโอ้โห
อันยาวอันยาวโอ้โหโอ้อันยาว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  อย่าอย่าลนอย่าเพิ่งลนอย่าเพิ่งลน
ต้องไปซ้ำต้องไปซ้ำอย่างนี้ต้องซ้ำ
อึ๊บอื มมีมีคนตามมาซ้ำพี่เอกเพียบเลย
อย่างนี้ต้องซ้ำอย่างนี้ต้องซ้ำซ้ำเลยนี่
เอ้ย ดูทำ
โอ๊ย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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาแล้ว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 นี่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 
โดนป้าบ กิ้งไหลตลบ ทำอะไร
นี่รอตี นี่เมื่อกี้ทำอะไรไว้นี
นี่
่
นี่รอตีเหรอรอตีเหรอ
ใช่แล้วต้องรอตี
อย่างนี้ได้เลยอย่างนี้ได้เลยมามาเข้ามาเข้ามา
ตีรอตีรอตีรอตี
นี่เข้ามา เข้ามาเข้ามาเลยอย่างนี้ได้เลยได้เลยเข้ามา
โอ้ย โบนัส โบนัสใจเย็นโบนัสเราต้องเป็นพันธมิตรกันก่อน <laughs> ทำไมอยู่ดีเพื่อนก็แบบเป็นไอเนี่ย
อย่างนี้ต้องตีตกตีตกอ้ออ้ออ้อเหือโอ้ยโอ้ยตีเพื่อนโอ้ยนี่
เฮ้ย เฮ้ยเอาอยู่ดีๆปลิวมาฝั่งนี้เฉยนี่พี่ฝน
โอ้ย โหพี่เอก ใจร้าย
ใครโอ้โหคนที่เขาตีแรงมากอ่ะ คนตัวดำๆอ่ะ
ปับนี่ เออใช่เมื่อกี้ถุงมือทานอสไงคนนี้แหละ
โอ้โอ้ปลิวมาฝั่งเนี้ย
โอ้ตีปิวไปไกลเลยอ่ะดูดิ
เอ้า <laughs> ไม่ตายเฉย กลับมาที่เดิม อย่า
นี่นี่นี่ล้มแล้วต้อง
อย่าให้เราได้มีที่ยืนในสังคมก่อน
ล้มแล้วห้ามลุกโอ้ยหลอดหลอดอ่ะเออ
นี่ตีตีโอ้โห
เซ็งเลย
ตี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 พับพับพับนี่ถุงมือขี้โกงเป็นไง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ อยู่ไหนเนี่ย
ถุงมือยาวถุงมือยาว
อยากให้เราได้บ้างอยากให้เราได้บ้าง อย่าให้ลุกอย่าให้ลุกนี่อย่าได้ลุก
แล้วมากันทั้งสามคน
นี่อย่าได้ลุกนี่อย่าได้ลุกนี่นี่
นี่ นี่นี่โอ้ยหัวนี่ปิวไปปิวมา โอ้
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษ
นี่ตบก่อนหนึ่งทีตบก่อนอีกทีหนึ่ง
ปั๊บนี่นี่โดนโดนบ้างโอ้ยโอ้ยไม่หล่นโอ้ยโอ้ยโอ้อุตส่าห์
พี่ฝนต้องลดพี่ฝนต้องลดไปซะ ไปไหนแล้ว
เมื่อกี้อุตส่าห์ไม่ตก่อ่ะดูดิ
นี นี่เพื่อนเพื่อนนี่นี่
ตกเฉยเลยอ่ะ
double kill triple kill mega kill quad kill เอาให้หมด
วาดคิว
rampage เรียบร้อยตกไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่
ปึ๊บ
รู้สึกว่าพี่เอกจะเข้าไปอยู่ใน
ปั๊บ
อาร์ วี มากไปหน่อยช่วงนี้
เฮ้ยตรงนี้มันอะไรอ่ะมีมือใครอยู่ข้างในอ่ะ
ฟับนี่นี่ นี่นี่นี่
พี่เอกตรงนี้มันก้อนอะไรก็ไม่รู้เลยตรงกลางอ่ะ
นี่นี่นี่ นี่ก้อนเนื้ออะไรไม่รู้ก้อนเนื้ออะไรไม่รู้นี่
เออเป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้ยพี่เอก
นี่ตีตีพี่เอกตีได้ทุกคนเพราะพี่เอกยาว
โอ้โห ใจร้ายอย่างนี้ต้องโดนอันนี้โอ้
มา นี่ตีตีตี
ยเอ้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 ย
ตีตีตี
นี
ตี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 เอ้ยเกือบหล่นเกือบหล่นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
่นี่นี่ปิวไปเลยปิวไปเลยนั่นแหละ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  เฮ้ยต้องไปซ้ำอย่างนี้ต้องไปซ้ำอย่างนี้ต้องไปซ้ำโอ้โห
ตี ตีเราเราไกลกว่าเราไกลกว่า
อย่างนี้ต้องซ้ำซ้ำอย่างนี้ต้องซ้ำ
เราไกลกว่าเราไกลกว่าเราเราไกลอุ้ยโอ้ข้างหลังเข้า
อย่างนี้ต้องซ้ำ นี่ตีตกไปเลยเย้
โหพี่เอกได้ร้อยห้าสิบสาม
ฮึบ
อันนี้ร้อยเก้าสิบห้านะ
ฮึบโอ้ยไปไกลมากเลยอะ
ถุงมือสโนถุงมือสโน
ไปไกลมากทำไมพี่เอกตีได้เยอะจังเลยอะ
แวบ ฮะเอ้าอันยาวพี่เอกหายอ่ะ
ฮึบ ฮึบ ก็มันเปลี่ยนถุงมือไปใช่ป่ะนี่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 พี่ฝนเกือบได้ร้อยแล้วอะ
ทำไงดีอ่ะแล้วพี่เอกอยู่ไหนก็ไม่รู้
เกือบได้ร้อยแล้วเฮ้ยทำไมมันหนืดเฮ้ยมันมีแบบหนืดด้วยอะ มันหนืดด้วยอะพี่คน ฮึบ
มันต้องเป็นร้อยเก้าสิบห้าเนี้ยแต่ว่าพี่เอกยังไม่ถึงไง
ปึ๊บนี่โอ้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 กระเด็นกระเด็นโอ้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 
มาแล้วมาแล้วถุงมือยาว
โอ้ my god โอ้โหโดนลุมใหญ่โอ้ยใครยาวสาวได้สาวเอานะตอนเนี้ย
นี่ถุงมือยาวพี่เอกโอ้โอ้ย
นี่นี่
มันยาวเกิน
เอาแล้วเอาแล้วพี่ฝนได้ร้อยห้าแล้วนี่นี่ กึบกระดิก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 
นี่ถุงมือยาวโอ้โหตอนนี้ทุกคนใช้ถุงมือยาวกันหมด แย่แล้วว่ะ
เฮ้ยพี่ฝนแบบถุงมือสั้นอยู่คนเดียวตอนเนี้ย หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
โอ้ ตกเอาตกเอา
ต้องหนีก่อน ปับนี่ปับเลย
เฮ้ยนี่โดนใครตีเนี่ยพี่เอกไม่รู้ว่าโดน่ใครตีอ่ะ
ปับ นี เฮ้ยโอ้โห
นี่
นี่นี่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาโอ้โห
ตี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  ปับนี่ปิวไปเลยปิวไปเลย
เฮ้ยนี่โดนใครตี ใครตีมาขนาดนั้นเนี่ยเอ้ยทำไมมัน่กิ้งไปกิ้งมา
นี นี่ตีซ้ำซ้ำอย่างนี้ต้องซ้ำเปียกโดนไปเลยโอ้โหใครอะใครอะใครอะใครฮึบปุ๊บโอ้โหช่วงชุลมุนช่วงชุลมุนนี่อย่างนี้
โหตีใครไม่โดนเลยอ่ะ
ฮึบ ขาขึ้นขาขึ้นของพี่ฝนไว้หนืด
โห
มีแบบหนืดด้วยอ่ะ
นี่ไปทุกคนที่ขวางหน้าร้อยหกสิบเอ็ดแล้ว
ปับปับ นี่อืออืออือ
ทำไม แล้วทำไมไทยแลนด์สวีเดนถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ
อือนี่นะนี่นะพี่เอกนี่นี่นี่เห็นเราเห็นเราตอนล้มแล้วเห็นเราตอนล้มแล้วตีเราใช่ไหมนี่แน่นี่แน่พี่เอกเหรอพี่เอกเหรอนี่นี่
<laughs> หลังแหวน <laughs> โอ้ยโดนตีโดนตี
ถึงถุงมือพี่ฝนจะสั้นแต่พี่ฝนแรงเยอะนะขอบอก
ปั๊บ ปั๊บ
ปับนี่
ปั๊บ ปั๊บปั๊บโอ้พี่เอกลอย
ปับนี่ปับโอ้ยร้อยโอ้เอือได้เวลาไปเปลี่ยนถุงมือใหม่แล้วจ้า
แหม ได้เวลาไปเปลี่ยนถุงมือใหม่แล้วหูย
ฮึบ
นี่ถุงมืออะไรเนี่ยทำไมตีพี่เอกปิวเลยอะ
นี่ อันยาวใช่ไหม
แล้วสโลว์ด้วยอะพี่ฝน
มาแล้ว มาแล้วใช่เมื่อกี้โดนสโลไป
ถุงมือสโนว์แน่เลยอะ
ฮึบ ฮึบ มาพี่เอกมาปับนี่
เฮ้ย
นี่มาโถ ปับนี
พี่เอก่โดนลุมอะแล้วก็โดน
นี่
snow ด้วยเนี่ย slow motion ไปเลย
นี่ ปับ
นี่ปิวไปซะ ตอนนี้ทุกคนใช้แต่ถุงมือยาว
นี่
ถุงมือยาวสาวได้สาวเอา
โอ้โอ้ โอ้โอ
นี่
้
นี
นี่มาเลยมาเลย
่ นี
ปั๊บน่ี่ตีแล้วชิ่งตีแล้วชิ่ง
เฮ้ยใครเข้าใครเข้ามาข้างหลัง
ตีแล้วชิ่งตีแล้วชิ่ง ปึ๊บปึ๊บปั๊บ โอ้โหเพื่อนกระเด็นไปต่อหน้าต่อตา
ฟืบ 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 นี่ตีสองคน
ปั๊บ
ตีสามคน
ปั๊บ นี่เออเออเออปิวไปเลย
ตีสี่คนตีปิว
ปิวไปไกลมากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีกนิดเดียวตกโอ้นิดเดียว
ยังเป็นเกมที่แบบยังให้โอกาสแก้ตัว
นี่โอ้ย เฮือ
ไม่ตกไปในทีเดียว
เฮือ
ไปไหนแล้วเนี่ย
ตกลงไปแล้วพี่เอกพี่ฝนโดนตีซะหัวสมองชาแล้วอ่ะตอนเนี้ย
<laughs> โอ้ย อยู่ลำบากแค่โลกนี้ โอ้
ใช่
เบียจะหล่นแล้ว
เดี๋ยวพี่ฝนมานั่งคอยกันแล้วกันนะไม่ไหวแล้วหัวสมองชา
ถึงกับสมองชากันเลยทีเดียวเชียวเหรอ โอ้ ตาย
เฮ้ยเหนื่อยมากๆเลยอ่ะดูสิหัวบวมไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เป็นไงบ้างอะ
หัวบวมมาดิดูดิดูหัวบวมไปหมดเลยอ่ะ
เอาพลาสเตอร์ยาไหม <laughs>
เฮ้ยเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เครียดๆนะคะเราสามารถเข้ามาเล่นในแมปนี้แล้วคลายเครียดได้เลยจ้าทุกคน <laughs> แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะครับ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวขอไปกินยาก่อนนะไม่ไหวปวดสมอง